เพราะว่านเกิดที่วันที่ยี่สิบเก้ามกราใช่ไหมคะใช่ค่ะก็ปีหน้านู่นแหละ ทำไมจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่เหรอ พูดถึงวันเกิดแล้วมันก็เศร้านะ ทุกคนรู้ไหมว่าทุกๆวันเกิดชี่มักจะเกิดอะไรที่มัน ทำให้พี่ชี่ร้องไห้ตลอดเลย พี่ชี่ก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยชอบวันเกิดตัวเองเท่าไหร่ ไม่บ้านเกิดวันที่เก้ากันยายนใช่แล้วค่ะ
กลัวเธอรำคาญเวลาที่ฉันนั้นจะโทรหา
พี่จำได้เมื่อวัน วันเกิดที่หนักหน่วงที่สุดก็คือ
รบกวนเวลาของเธอหรือเปล่า
สามปีที่แล้วของพี่ชี่ ทุกๆครั้งในวันเกิดพี่ชี่ต้องร้องไห้ ทะเลาะกับคนข้างๆรอบข้างตลอดเลยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้
ที่ชอบใจลอย ให้เธอง้ออาจเพราะว่าฉัน
วันเกิดพี่ชี่วันนั้นพี่ชี่อยู่คนเดียวด้วย
เหงา ก็โลกของฉันนั้นมี
สามปีที่แล้วอ่ะ พี่ชี่ทะเลาะกับแม่
แต่เธอ
วันที่สิบแปดมกรา
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรับโทรศัพท์รู้ไหมคนดีฉันนอนไม่หลับ
เกี่ยวกับรถเนี่ยแหละรถที่พี่ชี่ออกที่เมืองนอกอ่ะทะเลาะกันหนักมากแล้วก็ไม่มองหน้ากันเลย
อย่าหายกันไป
พี่ชี่ร้องไห้พี่ชี่ร้องไห้เป็นวันอ่ะแล้วพอวันที่แปดมกราใช่ไหม
แบบนี้ ถึงบ้านหรือยังหรือยังไม่กลับหรือเธอจะไปหาใครหรือเปล่า
ผ่านมาวันที่ยี่สิบเก้าพี่ชี่อยู่คนเดียว พี่ชี่
ช่วยบอกก่อนจะน้อยใจ
อยู่บ้านคนเดียว แล้วก็ แม่พี่ชี่บินกลับวันไทยกลับเมืองไทยวันที่สิบเก้ามกรา
อย่าปล่อย
เป็นวันเกิดที่โดดเดี่ยวที่สุดในชีวิตเพราะไม่มีคนในครอบครัวอยู่ด้วยเลย
ใจ ที่เขานั้นเฝ้า คอยรู้ตัวดีว่า
แล้วก็อีกก่อนหน้านั้นก็มีเรื่องตลอดแล้วพี่ชี่ก็เลยเกลียดเกลียดวันเกิดตัวเองเกลียดมากเมื่อก่อนอะเกลียดเกลียดจริงๆมักจะมีแบบเรื่องทะเลาะคนในครอบครัวมักจะเกิดอะไรขึ้นที่แบบทำให้ไม่สบายใจอะไรเงี้ย
รบกวนเธอมากไป แต่อาจได้ยิน
พี่ชี่ก็เลย พี่ชี่ไม่จัดวันเกิดมาหลายปีแล้วนะ
ขอร้องช่วยโทรกลับ
พี่ชี่ไม่ได้จัดวันเกิดสิบปีนี่พี่ชี่จัดวันเกิดใหญ่ๆแค่สองครั้ง แค่สองครั้งเท่านั้นหลังจากนั้นพี่ชี่ก็ไม่ได้ใส่ใจกับวันเกิดตัวเองอีกเลย คิดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปก็แก่เป็นปีหนึ่งก็อยากให้มันผ่านไปเร็วๆแค่นั้นเอง แต่ตั้งแต่เกิดมา
ดึกดื่นคืนนี้อากาศหนาวหนาวเธอคิดเหมือนกัน
ช่วงที่พี่มัน อายุยี่สิบประมาณยี่สิบยี่สิบเอ็ด
ไหม
เป็นช่วงชีวิตที่พี่ชี่โดดเดี่ยวที่สุด
หัวใจ เรายังตรงกันหรือเปล่า
ในวันเกิดของตัวเอง เพราะไม่มีคนในครอบครัวอยู่ใกล้ๆเลยไม่จัดไม่เป็นไรแต่แบบ
ก็ อาจงอแงและไม่น่ารักเหมือนคนอื่นใคร
พี่อยู่บ้านหลังใหญ่ๆคนเดียว นั่นแหละ พี่ชี่โคตรเกลียดวันเกิดตัวเองเลยตอนตั้งแต่ตั้งแต่พี่ชี่เริ่มเกลียด
เขา นั้นเธอแค่ แค่เราก็พ
วันเกิดตัวเองตั้งแต่อายุสิบห้าขวบ คิดถึงแฟนเก่าทำไงพี่ชี่
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรับโทรศัพท์รู้ไหมคนดีฉันนอนไม่หลับ
ทันใจ ไม่มีใครอยู่ในวันเกิดช่วง ใช่ครับก็
แต่หาย
นะ
จะเดินผ่านแล้วนะ
กันไป แบบนี้
นี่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 
ถึงบ้านหรือยังหรือย
ไม่คือมันเป็นวันเกิดที่แบบ มันมันมันหนักหน่วงจริงๆวันนั้น แล้วแม่พี่ชีก็เป็นไม่ใช่แม่แม่ไม่ดีนะแต่ว่าแม่เป็นคนที่ไม่จัดงานวันเกิดตัวเองเหมือนกัน <laughs> แม่พี่ชีก็เลยไม่ได้ให้ความสำสำคัญกับงานวันเกิดเท่าไหร่พี่ชีก็นั่นแหละไม่ได้อะไรก็เลยไม่ค่อยได้อะไรกับงานวันเกิดตัวเอง หนูร้องเพราะดีใจค่ะ <laughs> ไม่ พี่ชีก็จะแบบมันจะมีวันเกิดแบบ อะไรก็ไม่รู้แล้วพี่ชี่อ่ะไม่เคยหยุดในวันเกิดของตัวเองมาหลายปีแล้วนะ พี่ชี่ไม่เคยลางานในวันเกิดของตัวเองเพราะ กลัวว่ามันจะมีเรื่องที่ทะเลาะกันกับที่บ้าน
วันเกิดออมปีนี้ให้พี่หมวยมาหาเด้อ
<laughs> ค่ะ พี่ชี่คบกับพี่ออมได้กี่ปีแล้วครับคบได้
ปี
ปีปีกว่าค่ะ
ยี่
ปีกว่า
ปีหกเดือน
ปีหกเดือนประมาณน้องก็เคย เป็นค่ะพ่อบ้าน ใช่ก็คือแบบ ตั้งแต่
ปีปีหกเดือนหรือเจ็ดเดือนนี่แหละอยู่กลับมามันกี่เดือนแล้วเนี่ย
อืมก็ ห้าเดือนสี่ห้าเดือนสี่เดือนห้าเดือน
ปีหกปีเจ็ดเดือน
เพราะฉะนั้นวันเกิดพี่ชี่ก็จะเป็นวันที่พี่ชี่ทำงานทำงานตลอดเลยไม่เคยหยุดไม่เคยที่จะขอลางานอะไรเลย
เขาจะเดินผ่านไปเอาเสื้อผ้าได้หรือเปล่า
ค่ะไป
เส้นผมมันปลิวสวัย เพียงแค่สะท้อนแสง
แล้วทุกๆวันเกิดอะพี่ชี่ก็แบบ
ฉันคลั่ง
ทำให้มันข้ามไปก็พอ เมื่อไหร่มันจะถึงวันเกิดว่าเมื่อไหร่มันจะผ่านวันเกิดไปแล้วก็ไม่เคยคาดหวังกับวันเกิดตัวเองว่าจะมีคนมาอวยพรเพราะว่าวันเกิดเป็นคนที่ชินกับ ชินกับการโดนลืมวันเกิดด้วยแหละตั้งแต่เด็กจนโตเลย
แต่ครั้งนี้ มีเขาแล้วนะเขาจัดให้ทุกปี
จัดอะไรอ่ะ
ขนาดไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ยังจัดให้เลย
<laughs> จัดให้เป่าเค้กที่เมืองไทย แต่ถามว่าตัวเองชี่จัดไหมชี่ไม่ได้จัดแล้วก็ไม่ได้หยุดวันเกิดตัวเองด้วย
ถ้าไม่เร็ว
ไลฟ์ในเฟซกี่โมงเดี๋ยวก็ไลฟ์แล้วค่ะเหลืออีกสิบนาทีเดี๋ยวชี่ลงแล้วเนี่ย
อยากจะรู้จัก
ดีกว่านี้ อยากจะมอบให้เธอแต่สิ่งดีๆคนที่คุณไม่รู้ว่าใครขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะในเพจประมาณใช่ค่ะประมาณยี่สิบสามนาฬิกานิดๆนะคะพ่อแม่บ้านเพิ่งไป
จำเอาไว้
ไปสระผมมา
ถึงแม้ว่ามันจะนานเท่าไร
ทุกคนเขามีอะไรจะบอกวันนี้เขาไม่ได้นั่งไลฟ์ไลฟ์แล้วไลฟ์แล้วนะเพราะว่ามันดึกแล้ว ค่อยค่อยคุยพรุ่งนี้เนาะวันนี้ก็ stream
stream ใช่ไหม
ใช่
อ่ะงั้นก็ stream ไป
เพราะว่ามันดึกอะ
เออ งั้นก็พรุ่งนี้กันแล้วกัน เป็นเหมือนกันเลยไม่เคยไม่เคยอยากได้อะไรซื้อเองใช่เป็นคนที่อยากได้อะไรซื้อเอง เพราะแบบ อืมไม่ได้หวังไม่ได้คาดหวังคือจะดีใจมากๆถ้าเดินไปที่ทำงานแล้วมีคนสุขสันต์วันเกิดอะไรเงี้ย
เรื่องราวมากมา กลายเป็นคนสุดท้าย
อืมแล้วก็แบบ นั่นแหละคนดูหนึ่งร้อยสี่สองแต่ทำไมคนเม้นน้อยจัง
โอเควันนี้เดี๋ยวจะ
แอบหรือเปล่าแอบหรือเปล่า
โอเควันนี้เดี๋ยวจะจะจะไลฟ์ไลฟ์ด้วยแล้วก็ใส่ชุดพังไปด้วยนะคะทุกคน
ฉันจะ จะไม่ทิ้ง ผู้หญิง
ใช่ครับเป็นคนเดียวในครอบครัวที่ไม่เคยจำวันเกิดได้
เส้นก็
ใช่ไหม แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกแต่
เสียใจใจ
แต่แต่สามปีที่แล้วอ่ะหนักตรงไหนรู้ไหมแบบทะเลาะกันกับแม่แล้วก็บินกลับเมืองไทยใช่ไหมพอถึงเมืองไทยก็ยังไม่ได้อวยพรวันเกิด
โอโอนะโอโอนะ
เธอไม่เร็ว
เมื่อเรา ไป นะอีกสักพักอยากจะรัก
ใส่ชุดนั้น stream ได้ไหมคะแม่บ้านชุดเดี๋ยวให้ครอบเดี๋ยวให้ครอบ
ดีกว่านี้ มอบให้เธอสิ่งดีๆตามที่มีลมหายใจ
เดี๋ยวให้ครอบ เดี๋ยวให้ครอบใส่
จะเร็วจะช้าอยาก
แต่ถ้าหากว่าวันเกิดปีหน้าพี่ชี่จะจัด
เธอได้จำเอาไว้
เพราะพี่ชี่จะครบยี่สิบห้า
ถึงแม้มัน
พี่จะจะจัดวันเกิดกินหมูกระทะอะไรก็ได้พี่จะจัดวันเกิดงานเลี้ยงสักงานก็ได้
จะ จะไม่
ในรอบกี่ปีไม่รู้จัดงานวันเกิดในรอบกี่ปีไม่รู้
ไม่ถ้ามีเขามันต้องพิเศษสิ
โอ้
จริงหรือเปล่าอย่าให้มันเป็น
จะมอบให้เธอสิ่ง
เหมือน วันเกิดเขามักจะทะเลาะกับใครสักคนน่ะ
ที่มี
เขากลัวว่าเขาจะทะเลาะกับยู
ไม่หรอก
จะเร็วจะช้า
เขายอมอยู่ทุกอย่างแหละวันเกิดอยู่
จะขอให้เธอจำเอาไว้
ว่า
ถึงแม้
พ่อบ้านขอสามท่านน่ารักจะขับ
ไร
จะแคบเหรอ
วันสุดท้าย เราจะไป พร้อมกัน
ก็เหลืออีกเจ็ดนาทีเดี๋ยวเดี๋ยวลงนะคะ
กระโดดขึ้นรถ มาออกจากเมืองฟ้าไปอยู่บ้านนอกกับฉันไหม อยู่บนถนน
อิ่มอิ่มเลยเนาะคนดูนะอิ่มเลยนะ
ดังนั้นเรา
อิ่มเลยนะดีดียิ้มอีกยิ้มอีกยิ้มอีกคนดูอ่ะยิ้ม
อยากบอกให้เธอได้รู้จัก
ไม่คนดู
เธอจะชอบเพื่อนพี่มาชอบ
หืม
มีคนดูเริ่มน้อยอ่ะ
พี่ดีกว่าเพื่อนพี่มันเจ้าชู้อย่าเลยน้องไม่ดีหรอกคนคุยมันมีเป็นร้อยแต่
อยู่ดูดีกี่โมงแล้ว
ห้าทุ่ม
เราน่ารีบถอยออกอย่าไปหลงรักมันเชื่อมันเดี๋ยวก็เสียใจหรอก
เดี๋ยวเราก็แบบอิจฉาเลยครับ
เธอจะชอบเพื่อนพี่มาชอบพี่ดีกว่าเพื่อนพี่มันเจ้าชู้อย่าเลยน้องไม่ดีหรอกคนที่มันมีเป็นร้อยแต่เราน่ารีบถอยออกอย่าไปหลงรักมันเชื่อมันเดี๋ยวก็เสียใจหรอก
อิจฉาทำไมเหรอคะ ตาย ไม่ต้องตายสิน้องฟ้าเองกับพี่ชีก่อนนะ
ลูกมันดูนิ่งนิ่งแต่จริงๆมันเสือใหญ่เห็นเงียบๆแบบนี้แต่มันไม่น่าไว้ใจและคิดจะรักคิดจะชอบผิดเลยน้องให้คิดใหม่แต่ถ้าเป็นพี่น้องไม่ต้องคิดพี่รับประกันน้องจะไม่เสียใจเพราะพี่คนรักจริงจริงมันบริสุทธิ์สด
เขินอะ เดี๋ยวอีกสามนาทีพี่ชีก็ไปแล้วนะเมื่อไหร่จะมีบ้าง คนที่คนไม่รู้ว่าใครขอบคุณนะคะ จะไปหาผู้หญิงใหญ่ไหน อะจิจิจิ
ใช่แล้วครับต้องดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับ เพราะการมีภูมิคุ้มกันที่ดีจำเป็น
ไปแล้วนะคะทุกคน
เมจิตัวจีขวดสีส้มอะมิโนเท่านั้น
มันไม่มีดังมันดูแบบตาโตเนาะ
ถึงทุกวันนะครับ
เป็นคนตาโตเวลาพ่อบ้านไลฟ์ไม่มีคนส่งของขวัญให้น้องแขกและส่งครอบครัวได้ครับลงได้เลยอ๋อครอบครัวพี่ลงได้เลยครับ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบายเจอกันใน stream นะคะ